สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กพามาเดินป่านะคะ บางทีก็เป็นเห็ดที่เรากินไม่ได้อะเนาะ แต่ชอบพามาเดินดูนะคะ เนาะ บางทีการเข้าป่าไม่จำเป็นว่าต้อง <laughs> ได้มาเก็บเห็ดทุกป่านะคะ บางป่ามันก็ไม่มี บางป่าเราก็ไปเพื่อกระชับมิตรนะคะ อะไรคือกระชับมิตร กระชับมิตรระหว่างเรากับสามี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ลุงก็ไม่เคยมาเดินแบบนี้นะคะ ลุงไม่เคย ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยได้มาบ่อยอะหรือแกก็ไม่ค่อยได้มาแล้วแกก็ไม่รู้จักกับเห็ดหลายๆอย่าง ป้าโมนาก็จะเก็บเฉพาะเห็ดที่ <laughs> ที่เรารู้จักนะคะ ก็ ก็พากันเดินไป เจอมั่งไม่เจอมั่ง แต่ได้แน่ๆคือกระชับมิตรนะคะ บางทีก็เจอคนในป่า เขามาหาเหมือนกันเนาะ เราก็ไม่รู้จักหรอก เพราะป่านี้เป็นป่า ที่ใครๆเขาก็เข้าได้เนาะ ไม่ใช่ว่าเป็นป่าเฉพาะที่ อ่าเขาเรียกอะไร ถ้าป่าไพรแวทคือป่าที่เป็นป่าส่วนบุคคล ก็คือห้ามคนอื่นเข้านะคะ ก็อย่าเข้าไปมันผิดกฎหมายเนาะ อันนี้เป็นป่าที่เคยมาปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่เรามาช่วงเดือนกันยานะคะ ปีนี้เราก็มาเร็วตุสิงนี่คือเพิ่งเดือนสิงหาเองเนาะ เจอบ้างไม่เจอบ้าง แต่ได้ดูธรรมชาติแน่ๆ แต่มันก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะคะ ที่เราไม่สามารถกินได้นะคะ ดูป่าเนาะพาดูป่า ดูป่าจริงๆนะคะ นี่แหละคือป่า
Ja. Mm.
Nej, den her kan ikke spise. เนี่ยบางทีมันก็มุดอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มุดอยู่เงี้ย บางทีมันก็สนุกนะ ถ้าเป็นเห็ดที่เรากินได้นะ มันก็สนุกเห็นแล้วก็มีความสุขนะคะ ดูสิ ดูดอกดิ ไม่รู้กินได้ปะสวยเนาะ แต่ป้าโมนาไม่เคยอ่ะ ป้าโมนาก็ไม่กินนะคะ ดูดิ เนี่ยสวยเนาะ สวยไหมสวยเนาะ สวยมากๆเลย สวยจริงๆ ชอบอะนะ คนชอบเห็ดก็จะบอกว่าสวย สวยทุกอย่าง <laughs> เนี่ยเยอะแยะนะคะ แต่เรากินบ่เป็นแบบนี้เราไม่เคยเนาะ เดินมากสมัยนี้ต้องพกยาดมยาลมยาหม่องนะคะ เพราะว่า สูดดมสูดดมเนาะ เข้ากลางป่า ต้องพก เนี่ยก็ เดินเข้าไปตอนเดินเดินทางตรงนะคะ แล้วก็มาเจอทาง เนี่ย ดูรถ จอดคือลมเย็นอะพอมา อ่าได้ได้ลมเย็นของธรรมชาตินะคะ แล้วก็เจอป่าแล้วก็ไปสายนู่นทางหน้าก็มีคนเดินอยู่ นะคะ เดินต่อไป ฟังเสียง เหยียบกิ่งไม้ใบหญ้ากบแกบกบแกบนะคะ เนาะ ไม่กิ่งไม้จากเราก็กิ่งไม้จากเพื่อนๆ อาจจะเป็นมนุษย์หรืออาจจะเป็น เก้งกวางอะไรเงี้ยนะคะก็มีนะคะ เดินสวนกับกวาง วันนี้ป้าโมนาเจอเห็ดอะไร ก็ได้นิดๆหน่อยๆนะคะก็เป็นเห็ด พวกเห็ดเหลืองหน่อยๆนะคะไม่ได้เยอะเนาะ แต่ก็ได้ลุ้นได้สนุกนะคะ บางทีเวลามีเสียงคนเดิน ถ้าใกล้ๆเรา เราก็จะปิด ปิดกล้องนะคะเนาะ แต่คนเดินคนนี้เรารู้จักนะคะคนข้างหน้านี่ ลุงของเรานี่เอง นะคะ ลมเย็นอ่ะพี่น้องบอกตรง มาแล้วลมเย็น